มีใครที่รู้สึกว่ามือซ้ายไม่ค่อยแข็งแรงไหมครับ เขาบอกว่าถ้าอยากให้มือซ้ายแข็งแรง ให้ใช้ชีวิตด้วยมือซ้าย กินข้าวด้วยมือซ้าย กินกาแฟด้วยมือซ้าย แปรงฟันด้วยมือซ้าย เขียนหนังสือด้วยมือซ้าย จริงๆแล้วทุกวิธีที่พูดมา มันก็ดีนะครับ เราลองมาประยุกต์ใช้กับการซ้อมของเรา อะไรที่เราเคยซ้อมด้วยมือขวานำใช่ไหมซิงเกิลด้วยมือขวานำเราก็ลองซ้อมด้วยมือซ้ายนำดูบ้าง double ด้วยมือขวานำเราก็ลอง double ด้วยมือซ้ายนำ paradiddle จากมือขวา ก็นำด้วยมือซ้าย จริงๆแบบฝึกหัดที่จะพัฒนามือซ้ายนะในเน็ตมีเยอะมากๆวันนี้ขอเอาแบบฝึกหัดที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็ใช้ได้ผลนะลองดูนะครับเราจะตีมือขวา1ทีกับมือซ้าย3ทีวนไปเรื่อยๆด้วยน้ำหนักที่เท่ากันจะไม่ตีแล้วเบาอย่างนี้นะจะตีเท่ากัน ไม่เอาแบบ อย่างนี้นะยังไม่ฝึก Ghost Note นะครับ วันนี้มาฝากแค่นี้นะครับใครที่มีแบบฝึกหัดสำหรับพัฒนามือซ้ายเจ๋งๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมใช้ชีวิตด้วยมือซ้ายลองดูบันเทิง